อ้าวสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดพี่น้อง นี่ครับ ใบกะเพราใส่ลงไปเยอะๆครับผม ทั้งเผ็ดทั้งร้อนนะครับโหใบกะเพรานี่สุดยอดครับผม มาเด้อมาเด้อพี่น้อง สุดยอดครับผม สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ วันนี้ได้กันนี่ครับไก่สามสายพันธุ์ครับ ลุงเอ็กจะมาผัดเผ็ดนะครับเขาบอกว่าเนื้อมันอร่อยนะครับเหมือนไก่บ้านแต่ไม่ค่อยเหนียวแต่ว่ามันกินเหมือนไก่บ้านเลยครับผมหอมอร่อยครับผมไปเดี๋ยวไปสับกันครับ นะสับกันเลยครับ ตัวไม่ค่อยโตนะครับประมาณโล หนึ่งครับไก่สามสายพันธุ์ แต่ลุงเอ็กเคยเอาไปต้มยำนะครับผม มันอร่อยครับผมเนื้อเหมือนไก่บ้านเลยครับผมแล้วก็เคี่ยวไม่นานไม่เหนียวแต่ว่ากินเหมือนไก่บ้านครับผมอร่อยมาก เดี๋ยวนี้จะสับผัดเผ็ดนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมไปเดี๋ยวไปลงมือสับกันเลยครับพริกแกงก็ตำไปเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับผมพอประมาณนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่พริกแกงที่เราตำไว้นะครับนี่ใส่ลงไปแล้วก็ทำการผัดให้หอมนะครับ พริกแกงตำเองใหม่ๆนี่มันหอมพี่น้องสุดยอดเลยแหละ เดี๋ยววันนี้ให้ป้านีผัดให้กินนะครับผัดไก่
สวัสดีจ้า
อร่อยไหม
อร่อยจ้า
โอเค เมื่อพริกแกงหอมแล้วนะครับเราก็นี่ครับใส่ไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับสับล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ใส่ลงไปผัดนะครับโอ้โหตัวหนึ่งนะครับพี่น้องเนี่ยไก่สามสายพันธุ์ครับผม เนื้ออร่อยครับผมเหมือนไก่บ้านเลย อ้าวเสร็จแล้วครับผมเติมน้ำล้างครกนะครับอย่าทิ้งนะครับน้ำล้างครกเนี่ยอร่อยอยู่ตรงนี้นะครับใส่ลงไปครับผม เดี๋ยวเราจะเติมน้ำให้ท่วมตัวไก่เลยนะครับเพราะว่าเราต้องเคี่ยวด้วยครับผม เสร็จแล้วนะครับลุงเอ็กซ์จะปิดฝาไว้แบบนี้นะครับเคี่ยวไก่สักพักครับผม โอ้โห พี่น้อง หอมมากครับผม นี่ครับเคี่ยวเติมน้ำให้พอดีนะครับเคี่ยวไก่ไปด้วย โอ้โห เปื่อยแล้วยังป่ะนี่
น่าจะเปื่อยแล้วนะ
เดี๋ยวปรุงกันเลยนะครับ จะแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย สุดๆครับผม เอาชูรสลงไปพี่น้องใส่หลายๆมันต้องแซ่บพี่น้องพูดแล้ว เสร็จแล้วพี่น้องน้ำมันหอยใส่ลงไปครับผม
อืม
เสร็จแล้วตามด้วยรสดีหรือผงปรุงรสครับผมใส่ลงไป ตามด้วยซอสฝาเขียวสัก 2-3 รอบพี่น้องใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลาครับผม 2-3 รอบพอก่อนนะครับเดี๋ยวไม่เค็มเราเติมได้ครับผมถ้าเค็มแล้วมันแก้ยากนะครับเสร็จแล้วก็ทำการโคเลโคเลสักนิดครับผม นี่ครับเร่งไฟสักหน่อย โอ้โหไก่สาย ไก่3สายพันธุ์ครับผมโอ้ลิ้นพันพี่น้องสงสัยว่าท่านเดี๋ยวจักเบกพี่น้อง ไหน เหมือนไก่บ้านเลยครับผมน่ากินมากๆหอมอร่อยครับผม เสร็จแล้วครับผม นี่ครับใบมะกรูดซอยแล้วก็ใบมะกรูดใบนะครับใส่ลงไปแล้วก็พริกขี้หนูครับผมเพิ่มความจัดจ้านนะครับ โอ้ยแต่แซ่บหลายพี่น้องข้าวสวยร้อนๆสุดยอดครับผม อ้าวสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดพี่น้อง นี่ครับ ใบกะเพราใส่ลงไปเยอะๆครับผม ทั้งเผ็ดทั้งร้อนนะครับโหใบกะเพรานี่สุดยอดครับผม มาเด้อมาเด้อพี่น้อง สุดยอดครับผม ผัดในกระทะก็ตักลงหม้อเช่นเคยครับผม นี่ครับไก่ตัวหนึ่งครับโลละ60 บาทนะครับโคตรคุ้มอ่ะ พี่น้องแล้วกินเหมือนไก่ไทยครับแล้วเคี่ยวไม่นานครับผม ไม่เหนียวแต่ว่าเวลาเรามากินนี่มันแบบ เนื้อเหมือนไก่ไทยครับผม คือไม่หลุดออกจากกระดูกนะครับคือ มันอร่อยครับไม่รู้จะพูดยังไง เดี๋ยวลุงเอ็กซ์จะซื้ออีกนะครับให้ปนีซื้ออีกครับผม สุดยอดครับผม เมนูนี้นะครับข้าวสวยร้อนๆซอยพริกน้ำปลา รับรองว่ารสชาติเจ้มจนอร่อยครับพี่น้อง อ้าวคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะครับลุงแอ๊กขออนุญาตไปทานข้าวก่อนครับผม นี่ครับ ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับทุกท่านสวัสดีครับ